ใครหา Toyota Fortuner TRD อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะครับสำหรับ 2.8 TRD ปี 2019 รถมือเดียวสีดำสภาพสวยมากนะฮะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 20 นะ ยางดันลอปปี 23 นะครับ โครงสร้างตัวรถนี่เดิมทั้งคันเลย และที่สำคัญคันนี้นะครับ เลขไมล์แค่ 80,000 กิโลนะ ไมล์ 85,000 นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้า two-tone ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหา Toyota Fortuner TRD ไว้ใช้งานนะครับ อย่างตัวรุ่นขับ 4 คันนี้นะครับ โอ๊ตรถมือ 2 มีเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาคันเดียวเลยสภาพสวยๆนะครับ ราคาก็เปิดอยู่ที่1,100,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับ คันนี้ภายนอกภายในจะเป็นยังไงนะ ผมรีวิวแบบละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ ติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ FC โอ๊ตรถมือ 2 นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ พามาดูรถ PPV รุ่นท็อป รุ่นหายากอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมาเลยนะสำหรับ Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 4 ปี 19 คันนี้นะครับ สีดำนะครับ รถสวยนะครับ สวยมากคันนี้ใครที่หาอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 110,000 บาท และเลขไมล์แค่ 85,000 โลเท่านั้น ถ้าไม่อยากพลาดดูคลิปนี้ละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ สนใจรีบโทรเข้ามาครับ 0984465222 นะครับ รถสวยสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ ผมการันตีเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับคันนี้นะตัว TRD ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมพามาดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้สภาพรับแรกเข้ายังไม่ได้ทำสปาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่บอกเลยว่ารถสวยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนตัวฝากระโปรงนะครับ เหลี่ยมขอบสันฝากระโปรงนะครับ ดูที่ตาเปล่านี่ดูรู้เลยนะครับ ว่าไม่มีลักยิ้มเลยนะเนี่ยที่ผมให้ดูนะ ตัวขอบสันฝากระโปรง ส่วนไฟหน้าคันนี้ก็ bi-beam LED ครับ เทคโนโลยีของ Toyota นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมสลับกับสีดำนะฮะเป็นสีดำแนวนอน 3 ชั้นนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ แล้วก็ไฟคู่หน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีการแตกร้าว แตกลายงานะครับ ไม่มีไอน้ำด้วยด้านในนะครับ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะ แล้วก็ตกแต่งด้านล่างด้วยลวดลายรังผึ้งนะครับ รถสวยๆเลยสำหรับ Fortuner TRD คันนี้นะครับ เหลือแค่คันเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีก่อนหน้านี้เข้ามา 3 คันขายไปหมดอย่างไวเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิป หรือเพิ่งติดตามช่องผมนะ บอกเลยว่าโอ้รถมือ 2 ขายรถสวยและคุณภาพดีทุกคัน ไม่งั้น 3 คันก่อนหน้านี้ ยังอยู่แน่นอนแต่เข้ามาไม่นานไปแล้วนะครับคันนี้ผมเอามาเพิ่มเติมอีก1คันนะฮะล้านหนึ่งนะครับ คันนี้ มาดูกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กสำหรับปี 19 ล้อแม็กจะเป็น two-tone สีดำตัดกับสี โครเมียมสีเงินนะครับได้ดิสเบรก4ล้อนะฮะคันนี้เป็นล้อสเปคเดิมโรงงานมาเลยนะครับแล้วก็ยางจะเป็นยางของดันลอป ได้ยางดันลอปปี 23 มานะสำหรับคันนี้ยางดันลอปปี 23 ช่วงล่างนะครับอันนี้ช่วงล่างเดิมๆตัวโช้คนะเห็นไหมสปริงสีแดงนะอันนี้สปริง TRD เลยนะมันจะมีเขียนคำว่า TRD มาให้ นะครับ ส่วนกระจกก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะราว rack หลังคาอยู่ครบเลย หลังคาไม่มีบุบ นะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะคันนี้รถเดิมๆไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาเลย นะครับรถสวยนะเดี๋ยวเราไปขัดเงาอีกทีหนึ่งนี่กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มือจับเปิดประตู นะครับเป็นโครเมียมนะสำหรับคันนี้คันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless นะมีบันไดข้างมาให้นะครับอันนี้ผมให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถก่อน นะครับล้อแม็กด้านหลังก็ไม่มี ร่องรอยแบบเบียดหนักๆนะมีแต่บอกเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน นะครับคันนี้ได้ดิส4ล้อนะครับ ช่วงล่าง คันนี้ช่วงล่างเดิมๆเลย นะ กระจก part เดิมติดรถมาเลยนะสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับแล้วก็เสารับสัญญาณวิทยุนะครับแบบครีบฉลาม นะ อันนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นกันกระจกมองหลังนะครับกระจก part หลังนี้ part เดิมโรงงานนะครับมาพร้อมไล่ฝ้า นะครับเนี่ยตัวไฟท้ายไฟเบรก LED นะแล้วก็ตัวรุ่นนะครับตัวหนังสือ 2.8 นะครับโลโก้ Fortuner ตรงนี้เป็นคาดสีดำนะครับสีดำแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะ สวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับอย่างตัวรุ่นนะ TRD Sportivo ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับไปไหนใครก็มองใครที่หาตัว TRD สีดำนะคันนี้ดูดุและหล่อมากนะฮะเหมาะกับลูกค้าที่เป็นแบบนักธุรกิจนะครับรับเหมานะเจ้าของธุรกิจรับเหมานะครับหรือในระดับ ผู้จัดการนะครับเนี่ยรถแบบนี้เหมาะแน่นอนนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นรถประดับบารมีก็ได้นะใครมีผมบอกเลยว่า จะดูภูมิฐานนะหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยากจะออกรถครอบครัวให้คุณลูกก็ได้เช่นกันนะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นนะ 18,000 ถึง 19,000 บาทเท่านั้น นะครับจัดยอดฟรีดาวยอดได้เต็มร้อยนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นะครับน่าใช้นะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครอบครัวกำลังใหญ่นะครับมีลูกนะครับครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ย Fortuner คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดตัวรถ สวยๆนะครับ ยังไม่เห็นรอยแบบรอยชนหนักพลิกคว่ำมาเลย นะ รอยชนหนักพลิกคว่ำอะไรพวกนี้ไม่มี นะครับ ตัวแชสซี แชสซีเดิมนะครับ กระจกเป็น part เดิมนะครับ รายละเอียดทุกรายละเอียดตรงนี้คือเดิมๆหมดเลยนะ อันนี้รถยังไม่ได้ล้าง นะครับ มารีวิวให้ดูก่อน นะครับ เห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ลูกค้า นะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ใครมาไวใครมือไวได้ไปก่อนเลยสำหรับ Fortuner TRD คันนี้อันทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียดภายใน วนมารอบหนึ่งทีนี้มาดูภายในกันบ้าง นะว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับ เบาะก็จะเป็นดำสลับกับสีน้ำตาลแดงเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ได้แอร์แบ็กมารอบคันเลยสำหรับคันนี้นะครับอันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวสวิตช์ปรับไฟฟ้านะ ตัวคอนโซลนะครับ soft touch สลักคำว่า TRD ตรงนี้ไว้ด้วย นะ คันนี้ สำเนาเล่มรถมีนะครับ คันนี้ปี 19 รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวมาเลย นะ แล้วก็ภาษีต่อปีล่าสุดนะ เมื่อสิงหา 66 นี้ 11,800 นะครับอันนี้ภาษีต่อปี มีคู่มือการใช้รถนะครับ ระบบนำทางแล้วก็คู่มือการใช้รถอันนี้มีมาให้ นะ แต่ประวัติรถนี้ประวัติศูนย์แน่นอนสามารถเช็คกับศูนย์ได้เลยนะครับ โอเคสำเนาเล่มรถมีรถคันนี้ ประวัติเช็คได้นะฮะ คันนี้ได้จอ touch screen ของ JBL นะฮะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ ออโต้ นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ 4 ไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นขับ 4 มีระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน นะครับ มีช่องจ่ายไฟ power outlet นะ คอนโซลกลางบริเวณเกียร์เป็นลาย Kevlar นะครับ เกียร์ออโต้มาพร้อมโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตัว Auto Off หรือ A Off นั่นเองนะครับ รถสวยๆนะครับสำหรับคันนี้นะ Fortuner TRD นะ รถการันตีไม่มีการชนหนักมาเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงตะเข็บโหตะเข็บแน่นมาก นะครับ ลูกค้าแน่นจริง อันนี้แน่นจริงนะครับ ขออนุญาตดึง สวยๆเลย นะ ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้สวยๆนะ สภาพเดิม โครงสร้างเดิม รถเพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ แผ่น scuff plate เป็นลาย TRD ให้ด้วย นะครับ นี่นะโครงสร้างต่างๆ ตรงนี้เดิมหมด นะแล้วก็ตัว ลำโพงนะ ตัวอันนี้จะเรียกเป็นตัว tweeter นะครับ ก็จะเป็นของ JBL ด้วยนะครับ กระจกยังคงเป็น part เดิมนะครับ กระจก part เดิมแผงประตูด้านในสีดำสลับแดง กระจกเป็นออโต้ นะครับ ส่วนด้านหลัง นะ นี่มีสลักคำว่า TRD ให้ด้วยนะครับ เฉพาะรุ่นเลยนะนี่กระจก part เดิมนะครับ แผงประตูด้านใน รวมไปถึงภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างนะเบาะนะครับต้องบอกเลยว่าเบาะนี้ยังสภาพสวยๆสมบูรณ์อยู่เลย นะครับ เบาะสภาพสวยสมบูรณ์ นะ มีแอร์ให้ทุกตำแหน่งเลยด้านหน้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นะ ส่วนด้านท้ายนี่เบาะพับได้นะครับ ด้านหลังอันนี้ เบาะพับปรับแขวนได้ ตัวเบาะเนี่ยยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลยนะ รวมไปถึงตัวพรมนะครับ ตัวพรมสวยนะครับ ตัวเก้าอี้โครงสร้างตัวเก้าอี้ก็ไม่ช้ำเลย นะสำหรับคันนี้นะ1.1 ล้านนะครับ1.1 ล้านได้รถสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ ตัวเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิม นะครับ การันตีเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะรีบติดต่อเข้ามา ส่วนประตูฝาท้ายคันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ใช้งานทำงานได้ปกติเช่นกันนะครับ ด้านหลังนี้ก็ไม่ช้ำนะครับ อันนี้ผมจัดวางตำแหน่งตัวเบาะไว้ให้ดูนะครับ เบาะพับปรับแขวนได้นะครับแล้วตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่นั่งอยู่ นะ ภายในนะครับ มีคราบเลอะตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีหนึ่งตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวล นะ โครงสร้างตัวรถตะเข็บเดิม โครงสร้างหลังคาตะเข็บเดิม นะหัวน็อตทั้งสองข้างนะสำหรับประตูท้าย ตรงนี้ก็เดิมเช่นกัน นี่นะครับเดิมๆเลย ตะเข็บเดิมการันตีนะครับ น็อตไม่มีขยับ นะครับ ตรงนี้นะให้ดูรายละเอียดทุกซอกเลย หัวน็อตด้านท้าย ไม่มีร่องรอยการไขเลยนะ นี่ผมให้ดูแบบทุกจุดแบบละเอียดจริง ๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับก็จะมีลำโพงให้ 1 ตัว รวมไปถึงตัวไฟส่องสว่างด้านท้าย นะครับคันนี้มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ โดยรวมนะครับ ทุกอย่างเป็น part เดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ ในราคา ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 700,000 นะ1,100,000นะครับสำหรับคันนี้ Fortuner TRD นะครับ นี่ ตัวรายละเอียดตัวเบาะสภาพสวยนะครับ รวมไปถึงตัวแผงประตู กระจกก็เป็น part เดิมนะครับ กระจก part เดิมโรงงาน รายละเอียดไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยถลอกเลย นะครับ โครงสร้างตัวรถ แผ่น scuff plate นะครับลวดลาย TRD เหมือนกันหมดนะครับรถไม่ช้ำ นะต้องบอกเลยว่ารถไม่ช้ำเลยคันนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งคนขับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้เลขไมล์ 85,000นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สีดำสลับด้วยลาย Kevlar สีดำนะครับ ปกติถ้าเป็นตัวรุ่นปกติจะเป็นลายไม้นะครับ อันนี้จะเป็นลาย Kevlar มี paddle shift นะ ด้านซ้ายลบด้านขวาบวกนะ แล้วก็สวิตช์ปุ่มกดต่างๆนะครับ มี cruise control มาให้นะ ปุ่ม start stop นะครับ เป็นลาย TRD สีแดงนะ คันนี้ โดยรวมนะครับ รถไม่ช้ำ สภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆนะครับ อันนี้ให้ดูรายละเอียดแบบทุกซอกทุกมุม เบาะฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า มีแอร์แบ็กนะ คันนี้แอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับ ตัวเบาะยังเดิมๆอยู่เลย แน่น ๆ เลยนะเนี่ยแผงประตูแดชบอร์ดระบบ central lock นะครับ ออโต้ทุกบานเลยกระจกนะครับ อันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้าดีกว่านะครับ สภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันครับเอาละครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะฮะเครื่องยนต์รายละเอียดในห้องเครื่องนะครับ จุดแต้มสี QC ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆแรกเข้าเลยนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ตัวห้องเครื่องสภาพแห้งๆเลยนะครับ ตัวกล่อง ABS นะครับ รวมไปถึงหัวน็อตนะครับ จะเห็นได้เลยว่าหัวน็อตเนี่ยมีความเดิมเดิมๆเลยนะ แล้วก็ตัวปั๊มตัวตั้งนี้นะครับ อันนี้เป็น part เดิมโรงงานมาเลยนะครับ ส่วนคานด้านหน้ารูน็อตอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังสภาพสวยๆนะนี่ตัว R นะครับสัญลักษณ์ตัว R นะครับ ด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นตัว L นะโครงสร้างทุกอย่างตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับคานหน้าแล้วก็ตัวแผ่นเพจตัวรถนะ 1GD นะครับคันนี้แล้วก็ตัวเพจมอกรวมไปถึงซุ้มโช้คนะครับ ซุ้มโช้คหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าซ้ายนะครับ ตรงนี้เดิมๆหมดเลยนะสภาพโดยรวมคันนี้เดิมนะเนี่ยแผ่นกันความร้อนยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ไม่ช้ำเลยนะ ประวัติรถสวยนะคันนี้ทุกอย่างที่เห็นตรงนี้เดิมหมดเลย ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ Fortuner TRD ตัวรุ่นตัวท็อปคันนี้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่1,100,000 บาทนะ ย้ำราคานะ1,100,000 บาท และฟรีดาวน์นะ ยอดจัดได้เต็มๆเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 18,000 18,000 19,000 บาทนะครับ รายได้ 40,000 ขึ้นไปออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ ถ้าออกคนเดียวไม่จบนะ สามารถกู้ร่วมได้เลยนะครับสำหรับ Fortuner TRD คันนี้นะครับ รถปี 19 สวยๆ สีดำ นานๆจะเข้ามาดีนะสำหรับสีดำแล้วก็บอกเลยว่า TRD เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีใครกำลังมองหาอยู่นะครับ รีบตัดสินใจอย่าช้านะ เพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยนะ ไมล์แค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองสนใจรีบติดต่อโอนรถมือ 2 เข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่าง 098 446 5222 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะแล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคันนี้ก็กดไลค์ไว้นะครับ กดแชร์ไปนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตรถมือ 2 ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ